สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่หกเดือนสิบปีหกแปดนะครับผม อ่ะสำหรับเม็ดเดียวนะ เมื่อวานนี้ผมให้เจ็ดนะ เอ่อผมให้เจ็ดนะครับผมไปเน้นอ่าปกติกับ V นะ รอบที่เน้นนี่ไม่มาเลยนะ ไปเข้าเป็นพิเศษนะนอยแรกนะ เข้าเจ็ดเก้านะเจ็ดเก้า อ่าเจ็ดเก้านะทุกคนนะ เจ็ดเก้า พิเศษออกมาเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะเจ็ดบนเจ็ดล่าง นะเจ็ดบนเจ็ดล่างไม่เมื่อวานนี้ไม่มีแต่เจ็ดหกกับเจ็ดเจ็ดนะ เนี่ยขนาดจอตั้งเยอะตั้งแยะนะก็ยังจอไม่เข้าเลย ก็ยังไม่มีเจ็ดหกเลยเนาะ เออ แปลกมากเลย ขาดแค่สองตัวเจ็ดหกกับเจ็ดเจ็ด ออกมาเจ็ดหก อ่ะมาดูของวันนี้ครับผมฮานอยก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละนะ ไหลเจ็ดกับสี่เหมือนเดิม อ่ะก็เอา อ่า ไหลเจ็ดใช่ไหมอ่าเอาเจ็ดนี่แหละนะ ขอให้มีเจ็ดมาเนาะก็จะมีเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็ขอให้มีเจ็ดมาแล้วกัน ขอให้ไหลเจ็ดยาวๆเลยนะ วันที่หก หกเดือนสิบหกแปด ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดห้านะครับผม ในส่วนของรอบที่เน้นนะผมขอเน้น ขอให้เน้นถูกนะวันนี้เอาเอาเป็นพิเศษแล้วกันนะพิเศษกับปกตินะ สองฮานอยนี่นะขอให้มีเจ็ดมาเนาะ เจ็ดกับสี่เนี่ยมาทุกวันเลยนะถ้าพี่ๆไม่อยากจับเจ็ดนะก็เอาสี่ไปจับก็ได้นะเนี่ย สองตัวนี่แหละนะต้องมาแน่นอนนะวันนี้ อ่ะเรียบร้อยครับผมก็จบไปแล้วสำหรับหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ